ที่มีท่านผู้ว่าการจังหวัดท่านจุมพรสุภศรร่วมประชุมอยู่ด้วยอันใหญ่ของโลก ตัวที่สิบสองประการที่สามก็เพื่อจะประชุมคณะกรรมการอำนวยการจัดสร้างอุทยานไดโนเสาร์หรือไดโนพาร์คและประการสุดท้ายก็เพื่อจัดงานพิธีลงนามในวันที่แปดสิบไร่นะมีอาคารทั้งหมดสิบเก้าหลังมีบุคลากรอาจารย์ที่มาทำงานวิสถาบันได้รับการจัดสรรงบประมาณแผ่นดินมาทุกปีนะเฉพาะใน พี เอ็น นะครับก็ซึ่งมีประสบการณ์เคยรับการตรวจประเมินจะมาช่วยซ้อมตรวจประเมิน ในพื้นที่ห้าอำเภอของโคราชตรวจรับตามกิจกรรมที่ทางจังหวัดแจ้งอะไรก็กำลังดำเนินการในรูปคณะกรรมการจากคณะผู้บริหารนะครับได้กล่าวเปิดงานนี้เพื่อกระทำกิจกรรมดังกล่าวต่อไปครับขอบคุณครับ
ค่ะกราบขอบ
อยู่ทั่วประเทศ นั่นก็คือการมีสถาบันวิจัยมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา โดยให้สถาบันวิจัยไม้กลายเป็นหินเป็นเสาหลักในเรื่องนี้ของพื้นที่ลุ่มน้ำลำตะคองในห้าอำเภอของโคราช จีโอพาร์คซึ่งจะเสนอการรับรองจัดตั้งจีโอพาร์คโลกจากยูเนสโก ในการสองสามวันที่ผ่านมา ทางคณะรัฐมนตรี ก็ได้มีมติคอรมออนุการเข้ามาทำการประเมิน ในต้นปีหน้านะครับ ด้วยผลงานที่มากมายของท่านสุวัจน์ ที่ไม่ตัดพันลบเป็นอย่างสูงมาณโอกาสนี้ครับขอบคุณครับ
นะน่าจะให้เราอยู่นะ
ที่ท่านจัดไว้ทุกประการนะครับขอขอบคุณครับ
เรียนเพิ่มเติม ที่ผมได้เรียนไปตั้งแต่ตอนแรกนะครับว่า
ที่เป็น Aptian Aptian ที่ว่านี้ก็คือวัดจากพวกละอองค่ะ เรณูวิทยาค่ะมวลหินโคกวดอายุประมาณนะคะหนึ่งร้อยสิบห้าล้านปีนะคะในอายุประมาณหนึ่งร้อยสิบห้าล้านปีนี้นะคะพิพิธภัณฑ์เรานะคะสถาบันเราส่วนของกระดูกขากรรไกรบนสามชิ้นนะคะขากรรไกรส่วน premaxilla maxilla อีกสองชิ้นนะคะกระดูกข้างแก้มค่ะ jugal นะคะกระดูกคอนะคะสามชิ้น ไล่มาค่ะกระดูกขากรรไกรล่างตัวนี้พบมากที่สุดถึงสี่ชิ้นสี่ชิ้นนี้ทำให้เราทราบว่าในแหล่งขุดค้นบ้านสะพานหินเมื่อหนึ่งร้อยสิบห้าล้านปีก่อนมีสยามแรปเตอร์เดินอยู่อย่างน้อยสี่ตัวค่ะ ในสี่ตัวนี้นะคะทำไมเราถึงรู้ว่ามันใหญ่ซึ่งตัวอย่างของเราทั้งหมดยี่สิบสองชิ้น ให้ความแตกต่างคือเราค้นพบว่ามีสยามแรปเตอร์ทั้งหมดสี่ตัวในตัวอย่างทั้ง
นิทรรศการของไดโนเสาร์สายพันธุ์ใหม่นักล่าแห่งสยามของเรานะคะจัดแสดงอยู่ที่ในพิธีนะคะพร้อมด้วยคณะผู้บริหาร
นี่ถือว่าสมบูรณ์มากเลยใช่ไหม ถือว่าอายุน้อยสิบห้าล้านปีเจออย่างนี้ถือว่าสมบูรณ์เนี่ยบางทีเจออะไรที่แบบยังไม่ได้เสียหายมาก
เพราะว่าเราเจอชิ้นส่วนที่เป็น เอ่อ ทำให้ทำให้เรารู้ว่าตัวเนี้ยหน้าตาเป็นยังไง
มากขนาดไหนนะคะ สำหรับไดโนเสาร์สายพันธุ์นี้ตาได้ด้วยนะคะสังเกตที่บริเวณขาคู่หน้านะคะก็จะสามารถขยับเคลื่อนไหวได้ด้วยนะคะก็จะมีระบบเทคโนโลยีต่างๆนะคะที่จำลองให้ไดโนเสาร์ตัวนี้เป็นเหมือนไดโนเสาร์ที่ยังมีชีวิตอยู่จริง